สวัสดีค่ะ ช่องน้องเมจิลุยสวนค่ะ วันนี้พามาชมการให้น้ำนะคะ นี่คือช่อดอกที่ออกในฤดูนะคะเพื่อนๆ กำลังเริ่มบานสะพรั่งเลยค่ะ ช่อดอกที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ จะมีก้านช่อดอกที่แดงอะค่ะ แล้วก็ช่อจะยาวมากเลยนะคะ อันนี้คือลักษณะก้านช่อดอกที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ การให้น้ำเป็นส่วนหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวร่วงนะคะ การให้น้ำเป็นส่วนหนึ่งที่จะรักษาโรคช่อแห้งได้นะคะ เริ่มให้น้ำตั้งแต่ดอกกำลังจะบานนะคะ ประมาณสัปดาห์ละ1ครั้งค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้อากาศสภาพอากาศแดดแรงมากเลยนะคะ ถ้าไม่ได้ทำการให้น้ำนะคะ ช่อดอกจะแห้งเหี่ยวร่วงไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ทำให้ผลผลิตของเราไม่ได้นะคะ เทคนิคของทางสวนก็คือการให้น้ำสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ ระหว่างที่ช่อดอกกำลังแทงช่อออกมานะคะ ถึงช่อดอกกำลังจะบานนะคะ ช่วงนี้กำลังบานค่ะ อันนี้ทางสวนได้ทำการให้น้ำสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ เป็นการรักษาโรคช่อแห้งนะคะเพื่อนๆ เทคนิคนี้นำไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวช่อมะม่วงร่วงนะคะเพื่อนๆ เพราะสภาพอากาศตอนนี้แดดแรงมากเลยค่ะ นี่นะคะช่อที่ออกในฤดูนะคะเพื่อนๆ ทำการให้น้ำนะคะ เทคนิคดีๆของสวนน้องเมจิมีมาบอกตลอดต่อเนื่องนะคะ ท่านใดสนใจกดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้น้องเมจิด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ